หลุดมาเต็มๆนะครับสำหรับภาพถ่าย spy shot ของ Tesla Model 3 Facelift Highland Project นะครับคาดเตรียมเปิดตัวในจีนปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้ เรียกได้ว่า Tesla Model 3 นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ขายดีมากๆเลยของ Tesla ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในโลกเนี่ยเมื่อประมาณปี สองพันสิบเจ็ด โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็กินเวลาประมาณ หก ปีแล้ว แต่ในประเทศไทยนะครับเพิ่งเปิดตัวจริงๆจังได้ไม่ถึงปี Tesla นะครับได้ทำการปรับความสดใหม่ให้กับขุนศึกตัวเล็กๆคันนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ อาทิการอัปเดตทางด้านซอฟต์แวร์ต่างๆ และการปรับอุปกรณ์ภายนอกเล็กๆน้อยๆ และที่สำคัญนะครับท่านผู้ชม อีกไม่นานนะครับ เราอาจจะได้เห็นรุ่นปรับโฉมครั้งใหญ่ของ Tesla Model 3 ก็เป็นได้ หลังมีรายงานอ้างนะครับจากแหล่งข่าว ว่า Model 3 Facelift เนี่ย ซึ่งมีรหัสเรียกภายในนะครับว่า Highland กำลังจะอยู่ในช่วงสุดท้ายของการพัฒนาแล้ว อีกทั้งยังมีภาพภายนอกนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเป็น Model 3 Facelift หลุดออกมาให้เราเห็นในโลกออนไลน์อยู่เนืองๆ จากแหล่งข่าวในต่างประเทศนะครับ มีการรายงานว่า Tesla Model 3 ในรุ่น Facelift เนี่ย จะได้รับการปรับดีไซน์ภายนอกเนี่ยให้ดูสดใหม่ เพื่อลากขายไปประมาณอีก สี่ถึงห้า ปีเลยนะครับ ขณะที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยจะมีจุดเปลี่ยนที่มากกว่าภายนอก การปรับปรุงในครั้งนี้นะครับ จะมุ่งเน้นไปที่ความง่ายต่อการใช้งานของอุปกรณ์ต่างๆภายใน ที่นอกจากจะเป็นผลดีนะครับต่อผู้ใช้งานแล้ว ยังมีการลดต้นทุนในการผลิต ยังผลให้นะครับไม่แน่นะครับ ตัว Tesla Model 3 ในรุ่น Facelift จะมีราคาที่ถูกลงนั่นเองสำหรับ Tesla Model 3 นะครับ ในรุ่นปรับโฉม Facelift เนี่ย อาจจะมีการเริ่มต้นสายพานการผลิตที่เซี่ยงไฮ้ก่อนนะครับ ในประเทศจีน ในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบสาม และจะมีการผลิตที่โรงงานในแคลิฟอร์เนียสหรัฐนะครับ เช่นกัน น่าจะเดินสายการผลิตไปใกล้เคียงกันนะครับ แต่ยังไม่แน่ชัดว่าจะเริ่มต้นในช่วงใด อาจกล่าวได้ว่า Tesla นะครับให้ความสำคัญกับตลาดจีน แล้วก็ในโซนอาเซียน และก็เอเชียมากๆนะครับ เรียกว่าเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐเลยก็ว่าได้ ส่วนความคืบหน้าของ Tesla Model สาม ในรุ่น Facelift นะครับ ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ ทางช่องของเราเนี่ยจะรีบนำมารายงานโดยทันทีนะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากเข้าเว็บไซต์ CAR Magazine Thailand ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ